สวัสดีค่ะพี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อที่ถักต่อดอกสี่เหลี่ยม ไหมที่เราใช้ถักจะเป็นคอตตอนเส้นขนาด 18 นะคะ รอบอกของตัวเสื้อ 92 เซนหรือ 36 นิ้ว วัดความสูงจากหัวไหล่นะคะ ลงมาจนถึงตรงชายเสื้อ 50 เซนค่ะ รักแร้ วนรอบรักแร้ตรงนี้นะคะ 36 เซน คอหลังจะสูงกว่าคอหน้า ไหมที่ใช้ถักเป็นคอตตอนนะคะ เส้นขนาด 18 ใส่สบายๆค่ะ สีจะเป็นออกสีครีมนะคะ หุ่นตัวที่รองตรงนี้ รอบอกของหุ่น 34.5 นะคะ 34.5 นิ้วหรือ 88 เซน นั่นแสดงว่าถ้ารูปร่างเล็กกว่าขนาดเสื้อนะคะ รอบอกที่ใส่ได้ตั้งแต่ 34.5 ขึ้นมาถึง 36 นิ้วใส่ได้ค่ะ แล้วก็มากกว่า 36 นิ้วใส่ได้ไหม ใส่ได้นะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้มันจะยืดออก ที่สามารถใส่ได้นะคะ ตั้งแต่ 34.5 นิ้ว จนถึงประมาณ 37 นิ้วใส่ได้ค่ะ เสื้อตัวนี้ ราคาพร้อมส่งนะคะ 950 บาทค่ะ สีเป็นสีครีม ไหมที่ใช้ถักเป็นคอตตอนนะคะ ใส่สบายๆ ถ้าสนใจเสื้อตัวนี้แจ้งพี่เมย์มาที่ข้อความได้เลยนะคะ ราคาพร้อมส่งนะคะ 950 บาทค่ะ ใส่กับกางเกงยีน ใส่กับกระโปรงก็สวยนะคะ ใส่กับผ้าซิ่นก็สวยค่ะ ผังลายจะเป็นการต่อดอกสี่เหลี่ยม แล้วก็เพิ่มระบายชายออกมา ทรงเสื้อจะใส่สบายๆ ข้างล่างจะไม่รั้งนะคะ ตัวระบายตัวนี้จะรับกับสะโพก ความยาวประมาณ 50 เซน ก็จะประมาณเลยเอวลงมาตรงก่อนถึงสะโพกใหญ่ เสื้อตัวนี้ราคา 950 บาทนะคะ ถ้าสนใจก็แจ้งมาที่ตรงข้อความใต้คลิปหรือจะมาที่ข้อความที่เพจพี่เมย์ก็ได้นะคะ จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ โทรได้นะคะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ด้วยนะคะ 950 บาทนะคะ ตัวนี้ ราคารวมค่าส่งแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ